ค่ะช่วงสุดท้ายแล้วนะคะของรายการคุยกับนักร้องดังนะคะย้ำกันอีกครั้งค่ะสำหรับช่องทางการรับชมนะคะคุณผู้ชมสามารถรับชมผ่านทางช่องลายไทยค่ะ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะหรือว่าใครนะคะที่อยากจะมาดูนะคะคอนเสิร์ตนะคะนักร้องในดวงใจกันแบบตัวเป็นๆนะคะก็สามารถมาได้นะคะที่ร้านอาหารอีสานลายไทยนะคะสามารถติดต่อสำรองที่นั่งได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ป่าโยกเสียงไทยนั่นเองค่ะและในวันพรุ่งนี้นะคะวันอังคารค่ะคุณผู้ชมจะได้พบนะคะกับนักร้องในดวงใจนั่นก็คือคุณจันจวงดวงจันทร์นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะขอมอบเวทีให้กับคุณเสรีและก็คุณเสเบนรุ่งสว่างค่ะสวัสดีค่ะ
สิบนิ้วพนม แล้วก็ ลงกราบขอ บารมี พ่อปู่ฤาษีผู้มี วิชา ที่เสียงกังวานหวานแวว ดังนี้มนตรา ขอให้เมตตา มหา นิยม กราบหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานแขวงเมือง พิจิตรใครเห็นสักนิด ขอให้ลุ่มหลง วอนหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงกใครเห็นต้อง งงกราบหลวงพ่อคง ลงหน้า จาง เสรี ไม่หล่อขอพรต่อหลวง ปู่สุข ขอ จงช่วยลูกสะกดให้มีมนต์ขลัง กราบหลวงปู่โตพรหมรังสี ที่วัดระฆัง ขอให้ลูกดัง กังวานส คร สิบนิ้วพนมแล้วก้มลงกราบแทบบาทพ่อแล้วกราบหลวงพ่อแก้ว ที่อยู่ เมืองชน วอนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ โปรดได้ช่วยดล แฟนๆทุกคน สงสาร เสรี สิบนิ้วพนมแล้วก็ ลงกราบแทบบาทพอแล้วกราบหลวงพ่อแก้ว ที่อยู่ เมืองชน วอนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ โปรดได้ช่วยดล แฟนๆทุกคน สงสาร เสรี กราบขอบพระคุณมากๆครับขอบพระคุณมากๆเลยนะฮะก็เสรีขอพรผ่านไปเนาะ
ครับ
ครับเราจะไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวทางบ้านจะหาว่าเรามาคุยกันเยอะให้ฟังงานเพลงต่อเลยดีไหม
ฟังเพลงที่ท่านผู้ชมขอมาเมื่อกี้นี้
เขาไม่ขอแต่เราจะยัดเยียดให้ใช่ไหม
เมื่อกี้เขาขอมา
อ๋อเขาขอมาอ่ะเราจัดให้เลยสำหรับพี่ อ่า
พี่ที่อยู่บางบางบางซื่อ
พี่เกียรติพี่เกียรติที่อยู่บางซื่อขอมาเราจัดให้เลยครับแหมจัดรวดเร็วทันใจไม่ต้องห่วงฮะ
อ่า ครับ กระท่อมสาวเมิน